ลูกฉลามเพชฌฆาตตัวน้อยที่เพิ่งหัดล่าเหยื่อ เฮ้ยกลัวมันไม่น้อยแล้วเนี่ยมึงดูดินั่นมันป้ายอะไรวะน่ะ
เฮ้ยห้ามเข้า เฮ้ย เฮ้ยไอ้โน้ตขึ้นมาก่อนเร็ว
ลองเข้าไปดูใกล้ๆดิ
มองไม่ได้ทำไมต้องมองทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะมีอะไรบ้างเอาเปล่ามาดิ
เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน Dark Web วันนี้เตเบิร์นไปเจอเว็บไซต์หนึ่งเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อลูกฉลามได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าลูกฉลามที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราเลยจะมาลองสั่งซื้อลูกฉลามจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีเพชฌฆาตใต้ทะเลมาเว้ย เฮ้ยนี่มันฉลามนี่หว่าเนี่ย
ๆก็น่ากลัวดิ
งั้นกูลองไปอ่านข้อมูลก่อนละกันสัตว์ร้ายที่แฝงตัวอยู่ใต้ทะเลลึกเพื่อหลอกให้เหยื่อตายใจ เฮ้ย งั้นไปดูแล้วว่ามีตัวอะไรบ้างอ่ะคือตัวแรกเนี่ยเฮ้ย ลูกฉลามว่ะตัวนี้ก็ลูกฉลามมันลูกฉลามหมดเลยนี่หว่า
ก็น่าดิ
แล้วไอ้รูปที่สองเนี่ยมันลูกฉลามยังไงวะ มันตัวใหญ่กว่าคนอีกนะ
โหมา คือทั้งสี่ลูกอะมันไม่ใช่ลูกปลาฉลามทั้งนั้นเลยนะเอาจริงๆอ่ะ
เออแล้วนี่ฉลามอะไรวะเนี่ยดูดิ
โหน่ากลัวทั้งนั้นเลยอ่ะ
โหแล้วดูตาแดงด้วยมั่วเราตัวไหนอะ
ว่าถ้าจะเอาโหดๆดูๆเลยอ่ะ
เอาลูกฉลามตัวไหน
ตัวที่สอง
ฮะตัวที่สองเนี่ยนะ
อืม
มันลูกฉลามยังไงวะมันตัวใหญ่กว่าคนอีกนะ
ก็ไม่รู้อ่ะกูเห็นว่ามันน่ากลัวดี
เนี่ย โอ้โหแล้วมันจะอยู่ในทะเลยังไงวะ
ก็ลองสั่งมาดูดิ
งั้นก็เอาอันนี้แล้วกัน ลูกฉลามเพชฌฆาตตัวน้อยที่เพิ่งหัดล่าเหยื่อ เฮ้ยกลัวมันไม่น้อยแล้วเนี่ยมึงดูดิ
ก็น่าดีหรือว่ามันจะหลอกขายเราอีกวะ
สนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยเอาไงอ่ะ
ก็ลองสั่งมาก่อนเลยละกัน
งั้นไปติดต่อที่อีเมลเลย คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อลูกฉลามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาให้เราภายในสิบห้านาทีงั้นเราไปรอดูเลยดีกว่า เฮ้ยเตยมันจะมีจริงเหรอวะลูกฉลามอ่ะที่อยู่ในบ่อน้ำอ่ะคือมันต้องอยู่ในทะเลไม่ใช่ไง
ก็น่าดิ
เออ
แล้วยังไงอ่ะตอนนี้มันส่ง จี พี เอส มายัง
จี พี เอส เหรอเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูดูก่อน เฮ้ยมันส่งมาแล้วว่ะตอนเนี้ยงั้นเราตาม จี พี เอส ไปเลยดีกว่าวะ
ไป
งั้นไป เอามอไซค์ไปแล้วกันนะ
เออ
เฮ้ยเตยเรามาใกล้ถึงยังวะ
พวกก็น่าจะถึงแล้วนะนี่เราขี่กันมาตั้งไกลแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจอดรถดู จี พี เอส ก่อนดีกว่าวะ
เออเออเร็วๆเลย
เฮ้ย นั่นมันป้ายเลยวะน่ะ
เฮ้ยห้ามเข้า
เฮ้ย หรือว่ามีลูกฉลามเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอดู จี พี เอส ก่อน เฮ้ย จี พี เอส บอกว่าตรงนี้ไหวเตย
ก็ไปเลยดิ
เฮ้ยไปไปไป ไอ้เตยมึงได้เอาไฟฉายมาปะ
เอามาเอามาโอ้โหยังมืดอ่ะ
เพราะมันมืดด้วย ฮะ
อ่ะ
เอามา โอ้โหเตย มึงดูดิ เฮ้ย บ่อเนี่ยนะ
ใช่เหรอวะ
ฮะ
ใช่บ่อนี้เหรอ
เออเนี่ยมึงดูดิ
มันจะมีฉลามได้ยังไงวะบ่ออย่างเงี้ย
ก็น่าดิวะแล้วมึงดูดิ หูกว้างมากเลยว่ะ
เออหูยังไกลอ่ะ
เฮ้ย โอ้โหตรงเนี้ยนะ เฮ้ยเตยมึงระวัง
อะไรวะ
โหดูดิ โอ้โห
โหโคลนเหรอ
โคลนนะดิ เนี่ย
ไหนวะ
โหมึงระวังเลย
เฮ้ยดูดิ
แล้วมันกินอะไรวะฉลามอ่ะ
นี่ไงนี่ไงมึงเห็นไหม
ฮะ
พวกหอยเต็มเลยเว้ย
บ้าฉลามมันกินเหรอ
น่ากินนะเพราะแถวนี้ไม่มีอะไรให้มันกินเลยอะ
เฮ้ย แล้วมันอยู่ตรงไหนวะเราจะหามันเจอได้ไงวะฉลามอ่ะ
ว่าน่าจะลองส่องไฟไปเรื่อยๆก่อนนะมันอาจจะอยู่แถวนี้แหละแต่ถ้ามันอยู่กลางน้ำโอ้โหก็คงจะไม่เห็นมันอะ
โอ้โห
อะไรวะ
แล้วมันอยู่ไหนวะฉลามอ่ะ ฮะ มึงหาเจอไหม เฮ้ย
ไม่เห็นเลยมืดไปหมดเลย
แล้วตรงนั้นมันรถสิบล้อป่ะน่ะ นู่นน่ะ
เออ
เฮ้ย
ลองเดินเข้าไปอีกนิ
ไหนลองเข้า โอ้โห
เผื่อว่ามันจะอยู่แถว
คือหรือมึงจะให้กูลงไปเฮ้ย
จะดีเหรอ ในนี้มันมีฉลามไม่ใช่ไง
ฮะ น่าดิวะ
เฮ้ย
อะไร
ไอ้น็อตมึงดูดิ
ทำไมอ่ะ
ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยนั่นมาอะไรวะไหนเตย
เฮ้ยอะไรอะฟ้าฟ้า
เฮ้ย ไหนมึงลองเข้าไปดูใกล้ๆดิเฮ้ย เฮ้ยไอ้เตยเตยเตย
เฮ้ย ไอ้น็อตเฮ้ยไอ้น็อตขึ้นมาก่อนเร็วๆ
ช่วยกูดีเร็ว
เฮ้ยไอ้น็อตอุ้ย อุ้ยอุ้ยรองเท้ากู
เฮ้ย โอ้โห
น็อตรองเท้าหลุดไปเลย
มึงดูดิ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้เตยเนี่ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงคนบึ้นรถเหรอวะ
เฮ้ยไหนลองไปดูดิ
ลองไปดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยเตย มึงได้ยินปะ
เออเสียงเหมือนคนตีกันเลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อยากมองอ่ะมีอะไรบ้าง
เฮ้ยไอ้น็อตแอบไว้แอบไว้แอบไว้
เฮ้ยเตย
ทำไมอ่ะ
มึงดูดิ
ทำไมอ่ะ
มึงลองเข้าไปดูใกล้ๆดิ
มองไม่ได้ทำไมต้องมองทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะมีอะไรบ้างเอาเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยคนตีกันเฮ้ยไอ้น็อตคนตีกัน
เตย เฮ้ย เตย
เฮ้ย
เอาไงอ่ะ
เฮ้ยคนตีกัน
ผมลองเข้ามาดูดิ เฮ้ย เตยมึงดูดิ
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย
เอาไงไงเตย
ไอ้น็อตก้มลงไปห้ามดีกว่าว่า
ฮะให้กูลงไปห้ามเลยนะ
เออเฮ้ยหนักแล้วหนักแล้วไอ้น็อต
อ่ะมึงถือมึงถือ
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยกูจะลงไปห้ามได้หรอ
ลงไปเลยลงไปเลยมันก็ลงไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เตยมึงตีกูทำไม รอก่อนใจเย็นทันไว้
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้น็อตมึงห้ามเขาดิไม่ใช่มึงไปรุมกับเขา ไอ้น็อต
ครับใจเย็น
มาดิ
ครับใจเย็นแถวนี้มี
เฮ้ยไอ้น็อตเฮ้ย
เฮ้ยแถวนี้ไม่ได้ไง
เฮ้ยไอ้น็อตมึงเห็นไหมเนี่ยไอ้น็อตไอ้น็อตข้างหน้ามึงอะ ไอ้ฉลามไอ้น็อต
ไม่วะ
ไอ้อ่ะ
เฮ้ย
ทำไมไอ้เหี้ย
เอ้ยพวกมึงไม่เห็นฉลามกันจริงๆเหรอวะ
ฉลาม
เฮ้ยฉลามมึงไม่เห็นกันเหรอ
ไป
เอ้ยหนีเร็วหนี ไอ้น็อต
ไป
ไอ้น็อต ไอ้น็อตมึงรีบลุกขึ้นมาเร็วๆ
เฮ้ยฉลาม
เฮ้ย
ไป
ไอ้น็อตเฮ้ยเฮ้ยไอ้น็อต เฮ้ย อะไรวะ ไอ้น็อตมึงลุกไหวไหมเนี่ย
กลัวรีบหนีก่อน กลัวรีบหนีก่อนเร็วรีบกลับบ้านเร็ว
เออไปเร็วๆลุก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 
ฉลาม
ไอ้เหี้ยอย่างลื่นเลย